ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เราก็จะมาแนะนำคาเฟ่เปิดใหม่นะคะ เป็นสไตล์เกาหลีกึ่ง loft นะคะบรรยากาศธรรมชาติมากๆนะคะ ติดกับแม่น้ำแควน้อย และที่นี่ก็คือร้านภูศิราคาเฟ่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่าค่ะว่ามีอาหารเครื่องดื่มขนมอะไรน่าทานบ้างตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงหน้าร้านแล้วนะคะ นี่ก็จะมีป้ายภูศิลาแบบนี้เลย สามารถมานั่งถ่ายรูปได้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ติดกับแม่น้ำเลย ไปกันค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่ามีอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอะไรน่าทานบ้าง ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ด้านในคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยนะคะ ทุกคนสามารถมองเห็นวิวด้านนอกได้นะคะ แล้วก็ด้านในร้านนะคะมี long table นะคะ ที่เป็นสไตล์เกาหลีด้วย ในส่วนของอาหารนะคะของทางร้านก็จะเป็นอาหารสไตล์ฟิวชั่นนะคะ ก็ยังมีอาหารทานเล่นนะคะ พวกเฟรนช์ฟรายหรือเอ็นไก่ทอดนะคะ ใครที่ถนัดอาหารสไตล์แบบไทยๆอย่างเรานะคะ ก็มีทั้งข้าวหมูย่างแบบนี้นะคะนะคะ ในส่วนของซีซ่าสลัดนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำสลัดนะคะนี่นะคะก็จะเป็นบูสเกตต้าแซลมอนไข่คนนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งเบคอนนะคะ และอันนี้นะคะก็จะเป็นเมนูซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ เกี๊ยวกรอบยั่วๆจ้า สำหรับรสชาติอาหารนะคะ ก็อร่อยมากถูกปากมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่อาหารคาวนะคะ ทางร้านก็จะมีขนมเครื่องดื่มนะคะ คือมาที่นี่แล้วจบเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทานของคาวแล้วนะคะ เราก็มาต่อกันด้วยของหวานนะคะสำหรับเครื่องดื่มที่มาแล้วต้องสั่งนะคะ ก็จะเป็น สอง ตัวนี้เลยนะคะ นี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Dirty นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Banoff Dirty นะคะ รสชาติตัวนี้นะคะ รสชาติของ Dirty นะคะ ก็จะเป็นรสชาติหวานอ่อนละมุนนุ่มนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Banoff Dirty นะคะ ก็จะได้ความเข้มของกาแฟนะคะ ขอแอบกระซิบนะคะ ทางร้านบอกว่าเมนู Dirty กับ Banoff Dirty นะคะ มีแค่ ยี่สิบห้า แก้วต่อวันนะคะไหนๆมาถึงทางร้านนะคะ เราก็ต้องสั่ง signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็นครัวซองภูศิลานะคะ ก็จะมีประกอบไปด้วยครัวซองนะคะ แล้วก็จะเป็นสังขยานะคะ ทั้งสี่รสชาติมีทั้งฟักทอง มันม่วง ชาไทย แล้วก็ใบเตยค่ะ ทางร้านนะคะก็จะมีเวลาเปิดปิดจันทร์ถึงศุกร์นะคะเก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ พิกัดทางร้านนะคะ ก็อยู่ก่อนถึงสะพานยางโทนหนึ่งกิโลเมตรนะคะ อยู่โซนถ้ำกระแสตำบลสิงห์อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ใครชอบบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ติดริมโค้งน้ำแควน้อยแบบนี้นะคะ แล้วก็ในอนาคตทางคาเฟ่เขาบอกว่ามีรีสอร์ทแล้วก็จุดกางเต็นท์ไว้ให้บริการด้วยฝากไว้กับที่นี่ด้วยนะคะภูศิราคาเฟ่ค่ะ